สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้เราก็ได้ลงพามาดูแปลงผักนะครับ แล้วก็เอาผักลงอีกฝั่งหนึ่ง แต่ฝั่งนี้ก็ได้ลงปลูกไปแล้วนะครับ ได้ประมาณสัก อยู่ตรงนี้น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้แล้วนะครับ หลังจาก ที่เรา เรียกแยกจากอนุบาลสองออกมา อันนี้เป็นกรีนคอสสวยๆนะครับ ให้ดูรากดูน้ำก็จะประมาณแบบนี้ เราต้องคอยดูนะครับ ดูน้ำดูรากดูแสงตอนกลางวันคุมผ้านะครับ ดูแสงหมายความว่าเราต้องคอยคุมผ้า อันนี้ผัก จะคนละรุ่นกันนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะคนละวันกัน อากาศช่วงเย็น สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ เราก็ติดไว้ดูตอนกลางวัน อันนี้จะเป็นเรดโอ๊ก เรดโอ๊กนะครับ ตรงนี้ ต้องรอแบบตอนนี้เขากำลังเติบโตนะครับ ถ้าโตแล้วก็จะเป็นใบแบบเด้งๆ นิ่มๆนะครับ น่ารับประทาน กินกับส้มตำนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูพริกปลากระป๋อง นี้จะปลูกคละกันนะครับ จะ รวม คือสวนน่ะของเรานะครับ จะไม่ได้แบบว่าเอาออกยกชุด เพราะว่าเราไม่ได้ มีลูกค้ามาซื้อแบบทั้งเหมาทั้งชุดทั้งอะไรอย่างนี้คือเราจะ อันไหนเก็บได้เราเก็บอย่างนี้นะครับ มันก็จะเลยจะเป็นแบบ คละกันผสมกันไป แต่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่บางรุ่นก็จะคละรุ่นกันนะครับ จะไม่จะไม่เหมือนที่สวนอื่นเขา อ่าเป็นรุ่นรุ่นแบบ อ่ารุ่นแบบว่า เป็นแถวเป็นแนวไปเลย ของเราเป็นแถวแต่ว่าจะคละรุ่นครับ อันนี้ก็จะโตกว่าเพื่อน กรีนคอสเขาจะโตไวครับ เดี๋ยวให้ดูรากนะครับ กรีนคอสเขาจะโตไวนะครับ รากสวยๆ เวลาวางปิดนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ใบเขาอาจจะ ทับกันทำให้ใบเสียหายได้ อันนี้จะเป็นฟิลเล่ ฟิลเล่นะครับอืมดูราก สวยๆนะครับ อย่างนี้เลย สำหรับใครที่อยากปลูก ไว้กินเอง ไปดูแนะนำผมแนะนำนะครับ ไปเลื่อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แนะนำวิธีการปลูก ไม่ว่าจะเป็นการ เจาะกล่องโฟม ผสมปุ๋ยยังไงปรับค่าน้ำยังไงนะครับลองไปเลื่อนดูได้นะครับ สวยๆก็เลยอันนี้เขายังกำลังเติบโตนะครับ เขายังเล็ก นี่นะครับใบสวยๆเลยเรดโอ๊ก รากของเรดโอ๊กนะครับ นี่น้ำจะแห้งนะครับ เหมือนกล่องจะรั่วหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกัน มีการน้ำแห้งนะครับ ตัวนี้ น้ำแห้งน่าจะกล่องรั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เดี๋ยวพอลงจาก คลิปแล้วเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เราเห็นน้ำรั่วแล้ว ไม่ได้นะครับ สวยๆเลย ถ้าเราหมั่นตรวจดูนะครับ มันสุ่มดู ก็จะเจอปัญหาเจอ ตรงไหนรั่วไม่รั่วอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้อันนี้ลากไม่ลง อันนี้ก็กล่องรั่วเหมือนกันนะครับ ดูแล้ว อ่าแต่จะไม่น่ารั่วนะ ตัวนี้ใหญ่น่าจะกินน้ำเยอะ แต่ปกติถ้าขนาดนี้เขาน้ำก็จะไม่ลดเยอะนะครับ จริงๆต้องหาสาเหตุน่าจะเป็นถุง ถุงรั่วก็มีส่วน เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำ อ่าหนึ่งกล่องสองกล่องนะครับ เพราะว่า เราเห็นอาการไม่ปกติแล้วคือรั่ว อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ อันนี้ผักโตเท่ากับตรงนู้น น้ำเขายังเต็มอยู่เลย ครับเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้สองจุดสองที่นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ